มวยจากท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ17ย่าง18ฉลามขาวสูง163เซนติเมตรครับ ส่วนสุภาพบุรุษอำเภอหนองวัวซออุดรธานีครับ17ปี สูง167เซนติเมตรครับซ้อมอยู่ที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์เฉลิมพระเกียรติ68ศูนย์หลวงร9แล้วครับ ผลงานล่าสุดของสุภาพบุรุษนี้แพ้คะแนนอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางที่สนามมวยลุมพินีครับ นี่คือคู่ที่2ครับผู้ชนะของคู่นี้จะไปเจอกับผู้ชนะของคู่ที่1คือคูโบต้าครับ
แดงนั้นนครศรีธรรมราชนะครับ น้ำเงินอุดรธานีครับหนองวัวซอ
ลายสักของสุภาพบุรุษนั้นเต็มแผ่นหลังเลยครับ
ชื่อดีครับ
มีครู
สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ บางกอกอะไหล่ยนต์
ดูว่าสุภาพบุรุษนั้นดูมาจากหนองวัวซอดูว่าจะสูงลอยกว่าไหมคุณอุรานกุล
สูงกว่าครับสูงกว่า167กับ164ครับ
3 เซนติเมตรครับ
ครับ ชื่อเดิมของสุภาพบุรุษเขาคืออินซีศักดิ์หอมสินครับโอ้ย
แหมจะเล่นศอกครับ
เป็นนักมวยที่มีลำหักลำโค่นครับเตะหนักต่อยแรงครับสุภาพบุรุษคนนี้ครับ มาจากเมืองอุดรธานีครับอำเภอหนองวัวซอ เราก็จะได้ยินเท่าไหร่ครับอำเภอนี้ถือว่า สุภาพบุรุษนี่ นำภูมิลำเนาของตัวเองให้พี่น้องได้รู้จักอำเภอหนองวัวซอนะคุณสิริอยู่อุดรธานี ดูใจอย่างเชิงครับยืนมวยคนละแบบมวยซ้ายกับมวยขวา จังหวะซ้ายของทางด้านฉลามขาว มวยนครศรีธรรมราชครับ แต่ว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมหมาย ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ครับ ของคุณสมหมายสกุลเมตตา ตอนนี้คุณสุนทรอู่ทองครับนำทีมควบคุมดูแลการชก ไปครับเตะขวาโดนจับ แล้วตัดล่างไม่ลงครับฐานล่างของสุภาพบุรุษแข็งแรงฮะเอาครับโดนซ้ายหน้าเกี่ยวโอ้โหม้วนศอกกลับ
โอ้ศอกกลับ
ซอแววครับ ซอแววจะไม่ครบ5 ยกนะครับ
แสดงว่ามีความมั่นใจสูงครับกล้าเล่นลูกนี้ครับ
นี่เล่นกันมาแรงนะครับไม่ใช่เล่นแบบเหยาะแยะ เดี๋ยวเถอะ
ถ้าโดนก็ค่าฝีมือหลายหมื่นครับถ้าน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยศิลปะมวยไทยลูก ฮิรันม้วนแผ่นดินครับศอกกลับ
ครับ รับไปเลยนั้น 50,000
โอ้โห ทำได้ค่าฝีมือ โอ้เยอะแล้วครับ แต่ยังทำไม่ได้ครับโดนซ้ายไปก่อน สุภาพบุรุษ นิ่งๆครับไม่ถอย นี่ฮะ นิ่ง
ความใหญ่ของสุภาพบุรุษนี่แม่น่ากลัวครับต้องพูดว่าน่ากลัวเลยครับ
สมชื่อนะครับหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเหมือนกันครับ อยู่วงในฮะ ยังครับวงในยังไม่ตี จังหวะซ้ายของฉลามขาวครับ ชื่อฉลามขาวนี่นักมวยส่วนมากจะดูฮะ
ข้าวหอมสอสมหมายปะทะกับแสนชัยน้อยนิติพัฒนายความมหาหินบางกอกอะไหล่ยนต์ต่อยกับเพชรนาเรือง สิทธินายกอนงครับวันที่8มีนาคม
ยกที่2ครับจับและต่อย
โอ้โหจับขาแต่ว่าสุภาพบุรุษนี่แกยังต่อยได้ครับ ต้องปล่อยเลยฮะฉลามขาวต้องปล่อยแล้วมาเน้นแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายซ้ายกับขวานี่ ชกกันยากครับแหม
ดูคู่นี้แล้ว
มันคนละทางฮะ
สงสัยเหลือเกินว่าอาจจะไม่ถึง5ยกนะครับ
สุภาพบุรุษนี่มีศอกดีครับ
เอาล่ะครับเผลอไม่ได้แล้วครับศิลปะมวยไทย ของทางด้านสุภาพบุรุษครับมีทั้งศอกสั้นมีทั้งศอกกลับ
ยิ่งต่อยยิ่งโตนะครับน้ำเงินครับเบอร์เริ่มเทิมเลยครับ
นี่คือน้ำหนัก112ครับสูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับ มวยไทยนี่เอาน้ำหนักเป็นเกณฑ์ในการประกบคู่ครับ
ฉลามขาวนี่แข้งซ้ายครับ
นะครับซ้ายมาหรือว่าขวาจะมา
นี่
ซ้ายเข้าครับเตะด้วยแข้ง
ใครจะหนักกว่ากันเท่านั้นเองครับ
สุภาพบุรุษนั้นยังเย็นอยู่ครับ
แข้งกับศอก
ยังใจเย็นนะรอบวกรอสวนจังหวะสอง ต่อยซ้ายโดนถีบสกัดเอาไว้ครับฉลามขาว
น้ำเงินสุภาพบุรุษนี่ตั้งรับแบบแน่นๆนะครับ
อาวุธนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับสุภาพบุรุษ แต่ละดอกที่ออกหวังผลเลยครับ ฉะนั้นฉลามขาวมือตกการหล่นไม่ได้ครับ
ยังไม่เข้าครับเตะซ้าย
เตะซ้าย
เตือนครับกรรมการ
หมัดเข้าครับต่อยหมัดแล้วเตะตาม
เตะซ้ายดีครับฉลามขาวเตะซ้ายแล้วจะหมัดซ้ายจะตามทุกที สุภาพบุรุษต้องบล็อกตรงนี้ให้อยู่ครับบล็อกซ้ายของทางด้านฉลามขาว
นี่ชิงคำก่อนนะครับ ซ้ายยาวซ้ายยาวไป 2-3 ฉาดแล้ว สุภาพบุรุษยังอยู่เฉยๆอยู่ครับ
หาช่องจะสวนกลับครับไปแล้วครับซ้ายเตะไว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วยก
เตะซ้ายนำโดนสวน่เข่า
แม
โอ้โห
อ้าว แม่ก็ไปเติมครับไปเติมไม่ดี
น้ำใจนักกีฬา
ขอโทษแล้วขอโทษแล้ว
ขอโทษขอโทษก่อนกันขอโทษนิดนึง
ขอโทษ
จะได้ใจจะโดนใจพี่น้องแฟนมวยทางช่อง 7 HD น้ำใจนักกีฬาต้องมาก่อนครับ ความสง่างามของนักมวยก็อยู่ที่น้ำใจนักกีฬานี่แหละครับ แพ้ชนะไม่ว่าครับแต่ความน้ำใจความมีน้ำใจนักกีฬาความมีสปิริตนี่ต้องมาก่อนครับ
คะแนนนิยมของแฟนมวยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าแฟนมวยไม่ให้ความนิยมนี่อนาคตก็มืดมนแหละครับ
ครับมาคืนเหมือนกันครับ
โดนสวนขวา
โอ้นานๆทีคำใหญ่เลย
ช้าแต่ชัวร์นะครับสุภาพบุรุษนั้น
เต็มอกเลยครับ
ครับ ไอ้แต่ละดอกนี่คำหนักคำใหญ่ครับของสุภาพบุรุษ ขวากับซ้ายเนี่ยครับคู่นี้เสียงดังฟังชัดครับของฉลามขาว
จะลุยแล้วครับสุภาพบุรุษ
เสียงสนั่นเลยครับยกที่3
แล้วเล่นวงในดูครับ เกมนี้ต้องเร่งแล้วครับสุภาพบุรุษ เย็นไม่ได้ครับ ต้องขยันออกอาวุธครับเหมยสายถ้าไม่บังเลยยุ่งเลยครับ
ความไวอยู่ที่ฉลามขาวนะครับ
รับบ่อยๆไม่ดีฮะ
แต่ว่าลูกเนื้อลูกแน่นนั้นอยู่ที่สุภาพบุรุษ
เตะซ้ายดอกไหนโอกาสเข้าสูงเลยครับ บังไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวได้เห็นครับยกนี้ครับ
นี่ฮะ
วางซ้าย
ซ้ายเข้าอีกแล้ว ขวาติด ซ้ายเข้าขวาไม่ถึงอีก
ซ้ายไป
โอ้เตะเข้าลำตัวชายโครงด้านขวาของสุภาพบุรุษครับแดงเป็นปื้นแล้วครับ
วัดกันระหว่างแข้งซ้ายกับแข้งขวานะซ้ายไวกว่านะครับ
บังไม่อยู่ครับ
จับในแล้วตีไหม โดนขวางครับตีไม่ได้
ความสูงของสุภาพบุรุษครับสูงกว่า ก็ยังไง หมุน ทำอะไรไม่ได้
ไล่แขนลงมาแต่ไม่ตีครับกรรมการดึงออกมา
วงในโชว์ความแกร่งเลยครับไปนะครับซ้าย
โอ้
ขวาคืน
ไม่
คน
บังซ้ายเลยนะครับสุภาพบุรุษ
ละที่
จับแล้วถ้าเทไม่ได้
ไม่บังซ้ายจริงๆนะครับเอาชายโครงบัง
แม่ เป็นลักษณะเดินไปโดนแล้วนะครับสุภาพบุรุษ
แต่
โดนอีก
ถ้าไม่บังอย่างนี้ฉลามขาวยิ้มเลยครับ นะฮะถ้าไม่บังเอาชายโครงบังแทนนี่ เนี่ยเตะเหมือนเตะกระสอบทรายเลยครับ
โอ้
อาวุธน้อยลงครับ
ใหญ่แต่ว่าช้าครับ ใหญ่แต่ว่าช้าซะแล้วครับ สุภาพบุรุษรับซ้ายอีกแล้ว
นี่ครับ ช้าลงไปเห็นชัดเจนแล้วเริ่มยุบให้เห็นเลยครับ ด้วยพิษแข้งซ้ายของฉลามขาวปักเข้าไปนี่ครับ
โอ้ เป็น10เลยครับ
เดินเข้าไปโดน
ซ้ายยาวซ้ายยาว
เป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่แล้วครับรับแข้งซ้ายฉลามขาวนี่ฮะ
โดนซ้ายอีกแล้ว โอ้ซ้ายอย่างเดียวครับขวาไม่มามาแต่ซ้าย ยกขาไม่ขึ้นแล้วโดนซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหไปแล้วครับหนักหนักเน้นเน้นเนื้อเนื้อ้
โอ เป็นโหลเลยครับ โอ้โห
เตะชายโครงแต่สะอื้นถึงสวงเลยครับ
ช้า โอ้
แกยังไงครับสุภาพบุรุษ นี่ฮะ
ใหญ่แต่โอ้ยไม่โดนครับ โชคดีไปครับ
เริ่ม
เรี่ยวแรง
ช้าลงไปแล้วครับ
ดูจะน้อยลงไปครับ
นี่ฮะ
โอ
เดินเข้าไป้โดน
ทั้งยกเลยครับ เอาแล้วครับเริ่มจะเตะ ได้สองแข้งครับถอยไม่ได้แล้วครับมีอะไรต้องงัดออกมาใช้ให้หมดครับ
มาว่ากันใหม่เดินต่อยแล้วครับ
ต่อยแล้ว
มาแล้วครับ
หมัดแล้วแข้ง
หัวใจต้องเอามาสู้ครับสุภาพบุรุษ
เดินเข้าไป ต้องไม่ให้โดน
ไม่สู้ไม่ได้ครับมาไกลครับมาจากเมืองอุดรนู่นนะ
พี่เลี้ยงสั่งลุยต่อยแข้ง
เอาแล้วเอาแล้วมันอยู่ที่หัวใจฮะ
สองยกยังมีโอกาสครับ
มวยไทยนั้นมีลูกแก้ลูกกันครับจะไปยืนเอาชายโครงรับแข้งเขาอย่างเดียวไม่ได้ครับ
สำคัญมากสองยกนี้ต่อย
เดินได้น่ากลัวแล้วครับเดินน่ากลัว
เอา แรงจะมีขนาดไหนล่ะครับ
เอาแล้วครับ สุภาพบุรุษสวมหัวใจสิงห์ จากวอหลังวอซอเอาสู้แล้ว
ยกที่แล้วเกือบโดนเหมาทั้งยก
โอ้เตะหลุดครับ เอา เน้นทุกลูกครับ
มา
ต้นน้ำนี่บุกหนักทำท่าน่ากลัวแต่ว่านี่
ก็ต้องใช้ความใหญ่เลยครับเข้าปะทะ
ช่วงกลางยก
เหมือนวันชนะกับเดชฤทธิ์นั่นแหละครับ ดูว่าจะทำได้ขนาดไหนครับ
อาวุธใครจะหนักกว่ากัน
ต่อย ไหมไม่ต่อย
โอ้โดนจิ้มเข่าครับ
โดนซ้ายอีกแล้ว
หยุดเลยฮะ โดนสวนด้วยเข่าเมื่อกี้ครับสุภาพเอาโดนอีกแล้วครับ
โอ้ย ช็อตนิ่งหรือเปล่า
โดนอีกแล้วครับโอ้
โอ้ ถอยเลยครับ
ช็อตนิ่งหรือเปล่า
โดนซ้ายอีก
นี่โดนอีกแล้วครับซ้ายเริ่มเต็มเป้าอีกแล้ว
เดินเข้าไปโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้รับเยอะครับ
ยุบเลยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับยุติแล้วครับ กรรมการยุติแล้วนะครับจะเป็นอันตรายต่อนักมวยนะครับเพราะว่าไม่ได้โต้กลับเลยครับ โดยเฉพาะลูกเตะซ้ายกับลูกดักแทงหน้าท้องแทงยัดไส้นี่ ก็กรรมการตัดสินถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าอันตรายจะเกิดกับนักมวย
ครับเป็นการ
นักท่องเที่ยวตะลึงเหมือนกันครับเป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ ฉลามขาวนายกเอท่าศาลาครับ
ครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่4ครับ
ผ่านไป1 นาที 50 วินา
เด็ดขาดไปเลย